อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สามโมงครึ่งนะครับอ่า สามโมงครึ่งนะครับ ก็วันนี้ ลูกค้าบอกว่าอยากดูไม้ต้นใหญ่ๆ อ่าเนี่ยมีต้นเนี้ยพอได้ไหม ในกระถางหกปี๊บนะครับในกระถางหกปี๊บดอกก็เพิ่งจะเริ่มมาไม้กิ่งใหม่นะครับไม้กิ่งใหม่เพิ่งเสียบติดนะครับนี่ นะครับดอกก็เพิ่งจะเริ่มมาแหละเนี่ยไม้กิ่งใหม่อยู่เลยเพิ่งเสียบติดนะครับนี่ นะครับก็ท่านใดสนใจก็ ขายตอนนี้เลยก็ขอ ขอห้าพันละกันขายตอนนี้นะตอนนี้นะขอห้าพัน ขอห้าพันขอค่าส่งก็ห้าร้อยไม้กิ่งใหม่เพิ่งเสียบติดนะดอกยังไม่มานี่ต้นนี้ก็ใหญ่ๆเนี่ย ไม้กิ่งใหม่เพิ่งเสียบติดนี่สามสีนะ โขดก็เนี่ยสวยๆเลยโอ้ยโขดสีทองด้วยอ่ะ นี่ โขดสีทองด้วยนะโขดสีทองชัดเจนอย่างนี้นะนี่ นะครับ นี่อันนี้เป็นรอยหน่อยหนึ่งนะครับก็มีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็นี่ นะครับแล้วก็มีสี สีเนี้ยสีเนี้ยเนี่ยนะครับ สีนี้นะครับแล้วก็ขาวนะครับ สวยใช้ได้ต้นนี้ รากทองรากทองเส้นหนึ่ง นะรากทองอย่างนี้เส้นหนึ่ง นะครับต้นนี้ก็ขอแปดพันนี่รากทองด้วย อยู่ในกระถางสี่ปี๊บนะครับต้นนี้ขอแปดพัน นะครับ นะครับสวยมากนะครับแล้วก็อันนี้ก็ เพิ่งจะได้เพิ่งเสียบติดเนี่ยเพิ่งเสียบติดนี่ก็ทำไอ้นี่ไว้คือไม่ให้ต้นไม่ให้กิ่งมันเบียดกันเกินไปนะครับเนี่ยเพิ่งเสียบติด อันนี้ก็รอยตัดแต่งรากนะครับอันนี้ก็ขอห้าพันนะครับอยู่ในกระถางสี่ปี๊บก็ต้นใหญ่ใช้ได้แหละ นะครับอันนี้แดงอุดมทรัพย์นี่ก็ขอพันห้าต้นนี้นะครับขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง อันนี้ต้นที่ห้านี่ก็สวยเนี่ยเนี่ยต้นที่ห้าเนี่ยเลขห้าอย่างเงี้ยบางโตขอแค่ห้าร้อยนะเนี่ยกระถางสองปี๊บขอแค่ห้าร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับนี่ แล้วก็ต้นไหนอีก มีต้นที่สี่เนี่ยต้นที่สี่ไม่ใช่ดาวสีนะครับเอ้ยอันนี้ต้นที่ ต้นที่สี่ต้นที่เจ็ดอันนี้ต้นที่เจ็ดนี่ต้นที่เจ็ด แล้วก็ต้นที่ ต้นที่สิบเอ็ดเนี่ย สองต้นเนี้ยใครรับสองต้นนี้ต้นที่เจ็ดกับต้นที่สิบเอ็ดเนี่ยใครรับสองต้นนี้ขอต้นละห้าร้อยแล้วก็ส่งฟรี นะครับเฉพาะสองต้นนี้นะต้นเดียวก็ห้าร้อยขอค่าส่งก็หนึ่งร้อย แต่ใครรับสองต้นนี้ก็ขอขอห้าร้อยเออสองสองต้นพันส่งฟรีนะเพราะว่าจะปล่อยออกไปเพราะมันยังไม่ไม่เต็มที่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็มีอันนี้ ใบด่างสลัญญา ครับดอกสีนี้นะครับนี่กิ่งก้านใบหรือใบด่างไอ้ตัวนี้ เออหรือเขาเรียกใบด่างใบสีทองนะเนี่ยใบด่างมันจะใบสีทองอย่างนี้เลย นะครับนี่ใบด่างสลัญญาใบด่างสีทองนี่มีกิ่งของตอขึ้นมากิ่งนึง นะครับนี่เพิ่งเสียบได้นะครับ ครับก็ขวดใช้ได้อยู่ในกระถางสองปี๊บนะอันนี้ก็ขอพันห้า ขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับก็สวยๆแหละนะครับสวยๆเลย นะครับอันนี้ก็เอ่อเป็น สีของตอคืออันนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสีม่วงชั้นเดียวแบบนี้ดอกใหญ่ๆอันนี้ก็ขอ สองพัน ขอค่าส่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบครับอันนี้ใหญ่ สวย นะครับ แล้วก็ดาวสองเนี่ย ดาวสองก็ขอพันหนึ่งมั้งเนี่ยดาวสองขอพันหนึ่งใช่ไหมดูคลิปเก่าก็ได้ดาวสามนี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นสองพันป่ะเนี่ยต้นนี้นะครับเนี่ยนะครับต้นดาวนี่มันมีคลิปอยู่นะครับต้นดาวมีคลิปอยู่ใครสนใจต้นไหนนี่ก็ทักทายมาเนี่ยใหญ่นะครับเต็มกระถางสองปี๊บเนี่ยสองพันมั้ง นุ่นก็ขอพันห้าเนี่ย นะครับมีต้นที่สองก็ขอน่าจะขอพันห้าหรือพันหนึ่งเนี่ยแหละครับ ต้นที่สี่ต้นที่สี่นี้ก็ขอสองพัน นะครับติดฝักด้วยนะติดฝักฝักหนึ่งนะติดฝักฝักหนึ่งแล้วก็เป็นดอกสีนี้ ชมพูบานเย็นเนี่ยที่จะมีสามชั้นบ้างสี่ชั้นบ้างกิ่งเนี้ยกิ่งหน้าเนี่ยเขากำลังถอดกิ่งนะเขากำลัง ดำเนินกระบวนการการถอดกิ่งโดยธรรมชาติเห็นป่ะเขาจะตัดน้ำเลี้ยงตัวเขาเอง รู้สึกว่าแบบกิ่งก้านมันบังอ่ะมันบังกิ่งนี้หมดเลยนะครับไม่โดนแดดไม่โดนอะไรตัวต้นก็จะตัดน้ำเลี้ยงของกิ่งนี้ออกนะครับก็เพราะนั้นเป็นกระบวนการทางธรรมชาติบางโตก็จะไม่ไปเร่งมันก็จะปล่อยมัน ใครจะเอาต้นนี้บางโตก็ต้องบอกก่อนว่ากิ่งเนี้ย มันไม่ได้เน่าหรืออะไรนะคือมันไม่โดนแดดมันโดนพวกนี้บังหมดนะครับ ตัวต้นไม้เขาเลยดำเนินการตัดน้ำเลี้ยงคือเดี๋ยวกิ่งเนี้ยมันจะฝ่อแห้ง โดยธรรมชาตินะเพราะว่ามันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่ต้นไม้ชวนชมเนี่ยพอกิ่งไหนไม่ได้สังเคราะห์แสงไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เขาจะตัดน้ำเลี้ยงออกแล้วกิ่งมันจะฝ่อแห้งไป นะครับนี่ดาวห้านี่ก็สวยนี่สองปี๊บ อันนี้เท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็นพันห้านะข้างหลังก็เป็นดาวหกก็น่าจะเป็นพันเดียวดาวหกหรือดาวแปด เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นดาวหกนะดาวหกหรือดาวแปดเนี่ยดาวหก นะครับก็ อันนั้นพันเดียวอันนี้พันห้านะครับ ดาวสามก็สวย ต้นใหญ่สวยนะครับไม้ใหญ่ๆบางโตเยอะนะครับก็พอมีแหละนะครับลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูในร้านแล้วกัน นะครับบางโตก็ลงขายเฉพาะเฉพาะแหละนะครับเพราะว่าพอลงขายหลายต้นแล้วมันงงมันงงนะครับนี่นี่ก็เป็นใบด่าง ใบด่างแล้วก็มีกิ่งเสียบนะครับนี่เสียบแล้วก็มีสีของตอด้วยนะ นี่ก็กิ่งกิ่งอีกกิ่งหนึ่งกิ่งอีกกิ่งหนึ่งมีสีของตอขึ้นมาหน่อยนึง หูแต่รากมันสวย นะครับอันนี้ก็ขอแค่พันห้าเนี่ยแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับแคปหน้าจอใบด่างนี้ขอพันห้า โหอันนี้นี่สวยกิ่งใหญ่ นี่ก็ขอพันห้าเนี่ยแดงนี่สวย โอ้อันนี้ตอญี่ปุ่นอันนี้กิ่งกิ่งของตอนะนี่กำลังจะแทงใหม่เขาตัดออก นะครับเพราะมันพุ่งเกินนี่ โอ้โหสวยสวยอ่ะ สวย เอามา เอาฝนตกทิ้งใบทิ้งดอกหมดเลยเนี่ย อันนี้สวย เป็นตอญี่ปุ่น สวย ก็ขอขอพันเดียวแล้วกันอันนี้ขอพันเดียวนะขอพันเดียวขอค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับ นี่ขอพันห้าขอค่าส่งก็ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ขอ นี่มันเป็นตออะไรเนี่ยโอ้สวย ใหญ่บางบางทีอ่ะเนี่ยอ๋อเป็นแดงสุขใจ เป็นแดงสุขใจและอันนี้เป็นสีของตอ นะครับอันนี้เป็นแดงสุขใจแล้วก็มีสีของตอกิ่งหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นนี่ก็เป็นแดงสุขใจมั้งเนี่ยอ่าเป็นแดงสุขใจนะครับ บางบางกิ่งนะมันคือจะสลับซับซ้อนมากนะดูจำไม่ได้ ต้นนี้ก็ขอพันเดียวเหมือนกันขอพันเดียวขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ขอห้าร้อยเนี่ยต้นนี้ขอห้าร้อยเนี่ยต้นสาม ขอห้าร้อยดอกสวยใบกลีบดอกเป็นกำมะหยี่นะนิ่มๆ สวยมากนะครับอันนี้อันนี้ขอห้าร้อยขอค่าส่งก็หนึ่งร้อยนะครับเป็นกระถางสองปิ๊บ เลขสามนี่ดาวแปด ดาวแปดก็ใหญ่สวยอันนี้ขอเท่าไหร่ขอพันหนึ่งใช่ไหมอันนี้ขอพันหนึ่งขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับขอค่าส่งแค่นั้นแหละ ขอส่งไม่แพงหรอกนี่ดาวดาวสิบ นี่น่าจะขอพันห้าไว้ใช่ไหม มันมีคลิปอยู่นะครับเนี่ย สวยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสวยๆต้นไม้สวยๆนี่ต้นที่สิบห้าขอห้าร้อยเนี่ยกระถางสองปี๊บนะขอห้าร้อยขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับก็ขายกระถางสองปี๊บออกเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไม้ต้นใหญ่ๆขึ้น นะครับอันนี้มันใหญ่ไม่ทันก็ขายออกขายออกถูกๆไปแหละเอาแต่ทุน นะครับนี่ นี่ใครจะเอาเนี่ย นี่ เพชรหน้าวังต้นนี้ต้นสีทองทองด้วยติดฝักสองคู่นะขอห้าพันขอค่าส่งสองร้อยอันนี้เหมือนกันเนี่ยต้นสีทองทองเนี่ย กิ่งก้านดีรากดีทรงสวยต้นสีทองทองเนี่ยขอห้าพันขอค่าส่งก็สองร้อยอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้ฝักคู่แรก เน่าไปซะแล้วนี่มีอีกคู่หนึ่งเหลืออีกคู่หนึ่งเนี่ย อ๋ออันนี้ก็เน่าอีกเหมือนกัน โอ้เน่าเน่าเน่าแต่เม็ดเม็ดดีเว้ย เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวดูนะยังไม่แตกเลย เอาฝั่งนี้เดี๋ยวมันต้องทยอยแตกนะเอาไปฝั่งเดียวก่อน นี่เม็ดเม็ดอ้วนดีนี่ดู เม็ดอ้วนเลยอ่ะโอ้อย่างนี้อย่างนี้ได้แน่อย่างนี้ได้ลูกอย่างนี้ได้ลูกต้นสมบูรณ์ นะครับเนี่ย นะครับแต่มันจะมันจะเป็นมันจะมันจะเป็นเชื้อราเน่าหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะนี่ นี่ต้นนี้ก็ขอห้าพันขอค่าส่งก็สองร้อยนะครับนี่สวยๆใหญ่ๆกระถางแปดสิบนะเต็มกระถางนะครับใครจะเอาก็ทักมา อันนี้เป็น ยักษ์ซาอุ กระถางแปดสิบเต็มๆใหญ่ๆอ้วนๆนะครับขอเจ็ดพันขอค่าส่งก็โอ้ตัวนี้มันใหญ่เว้ยขอค่าส่งแค่สามร้อย เกินแน่ๆเนี่ยค่าส่งห้าร้อยเนี่ย ต้นนี้ใหญ่มากมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยเต็มกระถางแล้วต้องไปใส่กระถางเมตรแล้วนะครับ เนี่ยต้นนี้ยี่สิบสามก็ห้าร้อยเนี่ยค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ก็พันห้า นะครับ ก็มีหลายต้นหลายอย่างนี้ก็ห้าร้อยขอค่าส่งก็ เท่าไหร่หนึ่งร้อยใช่ไหมอันนี้ไอ้ห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบอันนี้ พูดมันใหญ่ไวต้นนี้ใหญ่ไวมากนะครับไม้ใหญ่ๆเยอะนะครับนี่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ สวยใหญ่กิ่งก้านดีเนี่ย สองปี๊บนะใครจะเอาขอพันเดียวมาขอพันเดียว ขอค่าส่งก็ร้อยเดียวมานะครับนี่แดงอุดมทรัพย์นี่ก็พันเดียวอะ ขายถูกๆเลยพันเดียวมาหนูพันเดียว นะครับขอค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับต้นละพันมีสามต้นเนี่ยใครจะเอาก็เอาไปเลย นะครับใครจะเอาก็เอาไปเลยนะครับเนี่ย สามต้นก็ขอสามพันมา สามต้นขอสามพันอ่าขอค่าส่งสองร้อยพอนะครับลดค่าส่งไปร้อยหนึ่งแล้วกันลดจากพันห้านะเนี่ย ลดจากพันห้าเหลือพันเดียวเนี่ยสามต้นนี้ขอสามพันขอค่าส่งสองร้อยนี่ ใครจะเอาเอาไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม้มันใหญ่ไวแล้วมันจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับไม้ไม้บางโตใหญ่ไวมากให้มันขึ้นกระถางใหญ่ๆเหอะไอ้ที่มันอยู่ต้นเท่าเดิมเพราะมันใส่กระถางจานกระถางก้นตื้นนิดเดียวถอนออกมานี่ไม่มีไม่มีเครื่องปลูกเหลือแล้วเหลือแต่เหลือแต่เหลือแต่โคนเหลือแต่ราก นะครับไม้มันอัดอัดแน่นในกระถางอ่ะเนี่ยดูดิลูกค้าดูก็รู้เนี่ย เนี่ยมีแต่มีแต่เครื่องปลูกพอกอยู่ข้างบนเพราะว่าดินมันหมดก็พอกพอกเอาไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่มีที่ขึ้น นะครับเนี่ยเห็นมันอย่างเงี้ยคือข้างล่างเนี่ยมีแต่โขดมีแต่รากนะครับ ที่เอาพอกพอกไว้นี่คือ มันหมดแล้วอ่ะก็เลยเอาพอกบนไว้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เนี่ยมันไม่มีที่แล้ว นะครับก็ให้มันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับก็อยู่ไป นะครับ ก็เนี่ยพอขึ้นกระถางแล้วเบ่งตัวเร็วมากเบ่งตัวเร็วมากเนี่ยดูดิเขียวอย่างนี้เลย เขียวปิดเนี่ยเบ่งตัวเร็วมากขึ้นมาจากโทรมๆเนี่ยดูดิ เนี่ย ขอแค่ต้นละพันเนี่ยนั่นอีกต้นหนึ่งเนี่ย เนี่ยนู่นอีกขอต้นละพันจากพันห้าไม่ขายขายพันเดียวขอค่าส่งก็ สามต้นนี้ขอค่าส่งสองร้อยแต่ใครจะเอาต้นเดียวขอค่าส่งร้อยเดียวต่อต้น ครับนี่ก็ขอสองพัน นี่แดงแดงพญาเพิ่มทรัพย์ติดฝักด้วยนะฝักของฝักของกิ่งเนี่ยนะฝักของดอกพญาเพิ่มทรัพย์เลยนะนี่ สวย นี่นี่ก็ขอแค่พันห้าเนี่ยนะครับเนี่ยพระรถเมรีนะครับพระรถเมรีขอแค่พันห้านะต้นใหญ่ขนาดเนี้ย นะครับแต่ก่อนขายสองพันนะ นะครับขอแค่นั้นพอนะครับบางโตขายถูกๆไปแหละนะครับเพราะบางโตมีไม้อีกโอ้โหนี่หน้าวัง นี่หน้าวังที่เป็นไม้ดิบใครจะเอาเนี่ย นะครับ บางโตขายต้นละห้าพัน นะครับขอค่าส่งก็ต้นละห้าร้อยนะครับเป็นไม้ดิบนะ ไม้ดิบเลยยังไม่ได้ทำอะไรไปตัดแต่งเอานะครับเป็นรากธรรมชาติมากรากดิบๆเลยขอแค่ต้นละห้าพัน ขอค่าส่งห้าร้อยนะครับท่านใดสนใจทักทายมานี่ชฎาเพชรต้นนี้ขอแปดพัน นะครับขอแปดพันขอค่าส่งสามร้อยนี่เป๊ะๆอยู่ในกระถางแปดสิบ นะ นี่บรรณา บรรณาเป๊ะๆเหมือนกันเดี๋ยวรอดูดอกอันนี้พอฝนมาดอกก็ร่วงเป็นใบพอฝนมาดอกก็ร่วงเป็นใบให้ดอกตลอดอย่างเงี้ย ต่อดิด ติดตลอดละดอกนะแต่ไม่เคยได้บานกับเขาหรอกบานน้อย พอฝนมาก็ทิ้งดอกแทงใบทิ้งดอกแทงใบนะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับนอกจากหน้าหนาวถึงจะแทงทีพราวเพราะมันเป็นไม้โบราณมันธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้ นี่หน้าวังต้นนี้สวยไหม นี่สวยมากเลยอันนี้ขอพันห้า นะครับขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับเนี่ยขอพันห้า นี่เป็นงานต้นนี้โอ้โหสวยมาก ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะตัดแต่งให้เรียบร้อยค่าตัดแต่งไม่ต้องครับตัดแต่งบังโตบอกฟรีบังโตตัดแต่งให้ฟรีนะครับเนี่ยขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับสวยๆนี่ดูตัดแต่งเรียบร้อยนี่ไปเก็บเก็บกิ่งเล็กหน่อยกิ่งมาแล้วเนี่ย ขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับข้างหลังก็เหมือนกันนี่ใหญ่มาก เนี่ย เล็กใหญ่ขายราคาเดียวนะครับเนี่ยท่านใดสนใจทักทายมานะครับแล้วก็มีอันเนี้ยอันนี้ก็พูดแล้วพูดอีกเนาะบางทีก็ ก็เกรงใจถ้าลูกค้าเนาะแต่ก็ต้องต้องต้องประชาสัมพันธ์ต้องนำเสนอนะเนี่ย หกต้นพันห้าเนี่ยหกต้นพันห้าค่าส่งร้อยเดียวต้นเดียวสามร้อยค่าส่งหกสิบนะครับเนี่ย แล้วก็ไม้กระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยมีห้าสิบต้น ตีเป็นไม้ดิบนะ ห้าสิบต้นขอห้าพันขอค่าส่งโลจิสติกห้าร้อย อ่า ห้าสิบต้นขอห้าพันขอค่าส่งโลจิสติกห้าร้อยนะครับเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับมีเป็นรอยบ้างนะ นะครับใหญ่ๆอย่างเงี้ยห้าสิบต้นขอห้าพันขอค่าโลจิสติก ห้าร้อยพอเลย นะครับแล้วก็มีอันนี้ อ่าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบเอ็ดต้นขอพันห้าขอค่าส่งหนึ่งร้อย แล้วก็มีไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วสามต้นห้าร้อยขอค่าส่งหนึ่งร้อยมีชุดที่เก้าชุดที่เจ็ดชุดที่สามชุดที่ห้า ชุดที่สี่แล้วก็ชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีไม้เหมาสิบต้นสี่ร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยมีอีกสองชุด นะครับแล้วก็มีไม้เหมาไซส์กระถางหกนิ้วสิบต้นสามร้อยค่าส่งหกสิบ ห้าสิบต้นพันห้าส่งฟรีนั่นอยู่ตรงนั้น นะครับสวยๆอันนี้ไม้กระถางปี๊บใครจะเอาก็ทักทายมาไม้กระถางปี๊บสวย นะครับอันนี้ขอขอแปดพัน อยู่ในกระถางแปดสิบเซนนะขอแปดพันขอค่าส่งก็ห้าร้อยนะครับเนี่ยมีสีนี้ นี่ สีนี้นะครับแล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์อยู่ตรงไหนอ๋อแดงอุดมทรัพย์ดอกร่วงไปแล้วนี่ นะครับมีสามสีต้นนี้โขดสวยใหญ่เอ้ยหน้าไม้อยู่ไหนเออหน้าไม้อยู่นี่นี่ โขดสวยใหญ่อ้วนนี่เอาขึ้นมาครึ่งเดียวนะ นี่ยักษ์บ้านวัดต้นนี้ ใหญ่มากอ้วนใหญ่มากนะครับเนี่ย นี่ ขอห้าพัน ส่งโลจิสติกมาห้าร้อยห้าสิบนะครับก็ขอค่าส่งโลจิสติกห้าร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ นะครับส่งมาจากโคราชอำเภอบ้านวัดนะครับอันนี้คือยักษ์บ้านวัดนะครับ สวยใหญ่อ่ะดูอีกทีเพื่อความชัวร์ใครจะเอาขอ ห้าพัน ขอค่าส่งโลจิสติกห้าร้อยห้าสิบบาทเพราะค่าส่งโลจิสติกตอนมาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่า ต้นใหญ่ๆหน้าวังต้นใหญ่ๆโป้ยเซียน โป้ยเซียนในกระถางแปดนิ้วนะครับสวยๆใหญ่ๆตะกี้ก็คุณพี่อะไรรับไปแล้วสองต้นเดี๋ยวจัดการให้ นะเนี่ยนี่ก็ทยอยหมดแหละลูกค้ามาก็ค่อยๆหยิบไปทีละต้นสองต้นต้นสองต้นเดี๋ยวก็หมด นะครับเพราะว่าไม้มันดอกกำลังมานะห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งร้อยบาทสิบสองต้นพันขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ก็สองร้อยบาทครับสวยๆไม้จะไปค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกไปนะจะจัดไปให้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าไหนอะที่สั่งบอกขอดอกใหญ่ๆก็จะเลือกดอกชมพูใหญ่ๆให้กับแดงใหญ่ๆให้นะ นะครับก็ไอ้ดอกเล็กๆก็ยังไม่ต้องเอาไปเอาดอกใหญ่ๆจัดๆจ้านๆในย่านนี้ไปก่อนนะครับหรือใครต้องการต้นใหญ่หน่อยก็เนี่ย ไซส์ไซส์นี่นะไซส์สิบเอ็ดนิ้วแต่ยังไม่ให้ดอกนะก็ต้นละสองร้อยห้าต้นพัน ห้าต้นพันส่งขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ร้อยหนึ่งนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาเดี๋ยวรอดูดอกรอบใหม่นี้เพราะไม้มันลูกค้ามาก็ หยิบไปหยิบไปทีละต้นสองต้นมันก็ค่อยๆพร่องไปแล้วแหละนะครับค่อยๆพร่องค่อยๆหมดไปแล้ว นะครับนี่ไม้ใหญ่ๆสวยนี่มงกุฎราชัน สวยๆเลยนะครับ อันนี้ราชินีพันดอกม่วงหิมะนี่นี่ราชินีม่วงหิมะ นะครับนี่ดอกของราชินีม่วงหิมะ ต้นนี้สวยนะครับนี่ นี่คือดอกของราชินีม่วงหิมะนะครับดอกเริ่มมาแล้วฝนตกก็จะทิ้งดอกนี่ นี่คือดอกดอกดอกม่วงเลยขาวอมม่วงนะครับนี่ราชินีม่วงหิมะนะครับนี่ก็อยู่ที่บางโต นะครับเดี๋ยวก็ทำกิ่งตอนขึ้นมาแล้วกันนะครับราชินีม่วงหิมะนะครับและนี่ก็สวยๆนี่ ราชินีพันดอกกิ่งตอนสายคงประทานทั้งหลายนะครับ ใบเริ่มมาแล้วนะครับเนี่ยทรงทรงสวยๆเลยนะครับเนี่ยกระถางเมตรนะกระถางเมตรทั้งนั้นเลยนะครับใหญ่ ใหญ่โตมโหระทึกใหญ่โตมโหฬารนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับชอบแบบไหนก็มาดูกันมาเลือกกัน นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้บางค้าสายพระครูดำริสิทธิโชคนะครับสวยๆ ไม้ฟอร์มเก่าๆดั้งเดิมโบราณนะครับอยู่ในกระถางเมตรห้าสิบนะพุ่มเต็มกระถางเมตรพุ่มเต็มกระถางเมตรห้าสิบแล้วนะอันนี้ เพชรพันล้านนะครับเพชรพันล้านอยู่ในกระถางเมตรห้าสิบนะครับอันนี้ก็เพชรพันล้านอีกต้นหนึ่ง ต้นสีทองทองเลยนะครับเนี่ยดู สวยไหมนี่เพชรพันล้านนะครับอันนี้ราชินีพันดอกกิ่งตอนสายคงประทานถอดออกมาจากกระถางเมตรยี่สิบ เอามาลงกระถางเมตรพุ่มเต็มเมตรนะครับติดฝักฝักหนึ่ง เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นยักษ์ซาอุ นะครับยักษ์ซาอุเสียบไม้สีมีเหลืองเพิ่มเหลืองเพิ่มซับแล้วก็แดง แล้วก็อะไรม่วงมั้งแดงแดงแดงน่ะมีสามสีต้นนี้ขอแปดเออเจ็ดพันขอค่าส่งก็ ห้าร้อยนะครับแล้วก็ต้นต้นตรงนู้นนะครับก็ขอเจ็ดพันขอค่าส่งห้าร้อยใหญ่ๆนะครับท่านใดสนใจทักทายมาไม้ใหญ่ๆมีนะครับนี่ยักษ์ซาอุอีกต้นหนึ่ง นะครับเด็ก เอ้ยใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับนี่ขอห้าพัน นะครับอันนี้ก็ยักษ์บ้านวัดอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ทรงแบบดั้งเดิมโบราณเลย นะครับอันนี้ยักษ์ซาอุต้นนี้ขอห้าพันนี่ยักษ์ซาอุต้นนู้นขอแปดพัน นะครับทรงสวยๆใหญ่ๆนี่เป็นไง สวยใหญ่มากนะครับนี่หน้าไม้อยู่นี่เป็นไง นี่ยักษ์ซาอุต้นนี้ในกระถางเก้าสิบเซนนะ ถ้าถามว่าเอ้าทำไมกระถางมันเก้าสิบเซนไม่รู้ว่าร้านนี้เขาทำกระถางคือไม่ห้าสิบเซนมีกระถางหกสิบ มีกระถางเก้าสิบแค่นั้นเองแล้วก็กระถางสี่สิบนะครับ ก็เขาไม่ทำกระถางสามสิบไม่ทำกระถางห้าสิบไม่ทำกระถางแปดสิบนะ ทำกระถางสี่สิบหกสิบแล้วก็เก้าสิบเออบางตัวก็เพิ่งเพิ่งบางตัวก็งงๆแต่ก็ซื้อมาแล้วแหละนะครับนี่กระถางเก้าสิบเซนนะ <laughs> นะครับแล้วก็มีหน้าวังนะครับแล้วก็มีหน้าวัง ระวังต้นนี้สวยมากนะครับเป็นทรง ทรงเรือนะครับอันนี้ก็กลมๆสวยนะครับนี่พันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับนี่ขวดใหญ่ๆเต็มกระถางสิบแปดพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งขายถูกๆอันนี้เป็นราชินีกิ่งตอนสายพงประธานนี่ไม่ได้ขึ้นขายแล้วนะหมดละไม่ได้ขึ้นขาย เดี๋ยวให้นาเพาะ เม็ดยักษ์ นะครับอันนี้ก็รอขึ้นกระถางสี่ปี๊บนะครับเป็นใหญ่ นะครับนี่นี่ราชินีพันดอกกิ่งตอนสายพงประธานใครสนใจก็อย่างเงี้ยต้นนี้ขายห้าร้อยนะใครจะเอาแคปหน้าจอมาเนี่ยต้นนี้ขายห้าร้อยนี่ใหญ่ๆเลยสูงๆห้าร้อย ค่าส่งหกสิบเนี่ยนี่ก็เหมือนกันห้าร้อยค่าส่งหกสิบเนี่ยสองต้นเนี้ย ห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับใครสนใจทักทายมาไม้สวยไม้ใหญ่ นี่คนคู่ต้นนี้นะครับนี่ก็ขายห้าร้อย นี่ห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับสนใจแคปหน้าจอมา สี่ต้นใครสั่งสี่ต้นบังโตส่งฟรีเลยเนี่ยห้าร้อยเนี่ย เนี่ยต้นนี้หนึ่งอ่ะเอาใหม่เนี่ยต้นนี้ต้นนี้หนึ่งอ่ะเนี่ยห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะ แล้วกันนี้ห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะต้นที่สอง นี่ห้าร้อยค่าส่งหกสิบต้นที่สามห้าร้อยค่าส่งหกสิบต้นที่สี่ใครรับทั้งสี่ต้นนี้บังโตส่งฟรี นะครับทรงใหญ่ๆเลยก่อนที่จะไปย้ายกระถางเอาสี่ต้นนี้ก่อนนะครับมันมีใหญ่ๆเยอะนะครับเอาสี่ต้นนี้ก่อน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ